รักประชาธิปไตยครับ ท่านสื่อมวลชนนะครับ เช้าวันนี้นะครับทาง เครือข่าย ภาคประชาสังคม องค์กรประชาธิปไตย ผู้แทนจากพรรคการเมือง นักวิชาการนะครับ ได้ แล้วก็สมาชิกวุฒิสภา นะ สายก้าวหน้า ที่ได้มา ร่วมกันปรึกษาหารือนะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อน ในการทำให้ รัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน แต่หนทางข้างหน้าเนี่ยก็ยังอาจจะมีความยากลำบากอยู่ แต่พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาสังคม องค์กรประชาธิปไตยนักวิชาการนักการเมือง แล้วก็สมาชิกวุฒิสภารวมทั้งสสจำนวนหนึ่ง ก็ได้ร่วมกันปรึกษาหารือ ที่จะทำให้ กระบวนการได้มาซึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ย เกิดขึ้นได้จริง แล้วเราก็มี ข้อสรุปร่วมกัน ในการที่ จะเผยแพร่ แล้วก็ส่งจดหมายเปิดผนึก ไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ตัวแทนภาคประชาสังคมทั้งหมด การจัดงานวันนี้ ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ เวสต์มินสเตอร์เพื่อประชาธิปไตย รวมทั้งการประสานงานโดยเครือข่ายเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย ในจดหมายเปิดผนึกนั้น เรามี ข้อคิดเห็นความเห็นอยู่หลายประการ ด้วยที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎร ได้รับหลักการในการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดหมายว่าจะมีการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ในวาระที่สองและวาระที่สาม ในสมัยประชุมสามัญระหว่างวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโดยที่กระบวนการประชามติ เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จำเป็นต้องอาศัยการมีส่วนร่วม ของภาคส่วนต่างๆอย่างกว้างขวางนั้น ทางภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย พรป ซึ่งเป็นองค์กรประสานงานระหว่างนักการเมืองจากภาคการเมือง ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ตลอดจนองค์กรภาคประชาสังคมและภาควิชาการ ที่สนับสนุนจัดทำรัฐธรรมนูญ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งสมาชิกสสรมาจากการเลือกตั้ง จึงมีข้อเสนอในเรื่องการมีส่วนร่วมสนับสนุนการออกเสียงประชามติของภาคส่วนต่างๆดังนี้ หนึ่ง ขอให้สภาผู้แทนราษฎรดำเนินการให้มีเวทีและการประชุมที่เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำกฎหมายประชามติอย่างกว้างขวาง สอง ขอให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พิจารณาประเด็นต่างๆดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง พิจารณาดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อเวลา เพื่อให้สามารถจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายในสมัยของสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบัน โดยเคารพหลักการสำคัญคือ การผ่านประชามติต้องการเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์ และต้องให้มาผู้มีใช้สิทธิ์อย่างน้อยหนึ่งในห้าของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ ตามแนวทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สองร้อยสิบสี่ วรรค หก สองจุดสอง เพื่อประกันความเท่าเทียมกันในโอกาสของทุกฝ่าย ควรบัญญัติให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง หน่วยงานของรัฐสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้ประชาชน พรรคการเมือง องค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรชุมชน และกลุ่มต่างๆ สามารถแสดงความคิดเห็นทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการตอบคำถามประชามติ และรณรงค์ในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการชุมนุมในที่สาธารณะได้ สองจุดสาม เพื่อประกันความสุจริตและเที่ยงธรรม ควรบัญญัติให้มีอาสาสมัครสังเกตการออกเสียงประชามติ โดยผู้สังเกตการในระดับชาติและนานาชาติสามารถสังเกตการอย่างกว้างขวางตลอดทั้งกระบวนการและเข้าถึงสถานที่ทุกแห่งที่เกี่ยวกับการดำเนินการออกเสียงประชามติ ยกเว้นสถานที่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งขอสงวนไว้ด้วยเหตุผลประกอบ สอง ขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งออกระเบียบและเตรียมการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆในการออกเสียงประชามติโดยไม่ชักช้า สาม ขอให้วุฒิสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พศ จุดๆๆ ที่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรแล้วด้วยเรื่องเร่งด่วน เพื่อให้ประชาชนมีเวลาพอสมควรแก่การพิจารณาหลักการและเหตุผลในการตอบคำถามประชามติ โดยเฉพาะในครั้งแรกที่คาด